สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะคะเพื่อนๆสำหรับความรักบนโลกออนไลน์นะคะความรัก ระยะทางไกลสำหรับคุณผู้หญิงหลายๆคนนะคะที่เป็นผู้หญิงไทยแล้วมีความฝันว่าอยากจะพบรักครั้งใหม่นะคะกับหนุ่มๆต่างชาตินะคะสำหรับเดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะเพื่อนๆหากใครนะคะที่อยู่ในความสัมพันธ์มานานและยังไม่มีโอกาสได้พบกันนะคะวันนี้ที่เจนนำมาฝากนะคะจะเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะที่ทุกคนสามารถทำได้นะคะก็คือเราจะมีวิธีการส่งข้อความกันแบบไหนนะคะที่จะทำให้เขารู้สึกตกหลุมรักคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็สำหรับคนที่เพิ่งคบกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่หวานอยู่แล้วนะคะในช่วงของความสัมพันธ์แรกๆใช่ไหมคะแต่สำหรับคุณผู้หญิงคนไหนนะคะที่อยู่ในความสัมพันธ์มานานแล้วนะคะคุณก็สามารถใช้วิธีการส่งข้อความในแบบเดิมๆที่คุณเคยส่งนะคะแต่เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนแค่เทคนิคนิดๆหน่อยๆที่เจนนำมาฝากในวันนี้นะคะคุณก็จะสามารถทำให้เขาตกหลุมรักคุณได้อีกครั้งนะคะเรื่องราวของความรักนะคะเพื่อนๆมันเป็นเรื่องของจิตใจก็จริงนะคะแต่ how to ต่างๆนะคะรวมถึง ทัศนคตินะคะเราก็จะต้อง สร้างนะคะแล้วก็ปลูกฝังให้ความรักของคุณเนี่ยนะคะ มีการพัฒนาและงอกงามขึ้นนะคะสำหรับข้อความที่เจนแนะนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะก็เป็นข้อความธรรมดาที่เราสามารถส่งหากันได้ในแบบ เดิมๆนะคะแต่เราจะเพิ่มในเรื่องของความรู้สึกเข้าไปนะคะ เพราะความรักระยะทางไกลนะคะเพื่อนๆมันมีไม่กี่เซนส์ใช่ไหมคะที่จะทำให้เขา นึกถึงคุณทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแรงนะคะจนตลอดรอดฝั่งจนวันหนึ่งที่คุณสำเร็จในความรักนะคะข้อความนะคะข้อความแรกนะคะเพื่อนๆที่จะทำให้เขาตกหลุมรักคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เป็นข้อความในลักษณะที่ บอกถึงความรู้สึกนะคะข้อความที่บ่งบอกถึงความรู้สึกนะคะก็จะเป็นข้อความประเภททางด้าน การห่วงใยกันนะคะการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะซึ่งการส่งข้อความในลักษณะบอกความรู้สึกแบบนี้นะคะเพื่อนๆมันจะทำให้ความรักของคุณนะคะมีการเพิ่มความหวานนะคะจนให้เขารู้สึกนะคะรู้สึกและสัมผัสได้ว่าคุณเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เอาใจใส่เขาเสมอต้นเสมอปลายนะคะความสม่ำเสมอความเสมอ เสมอต้นเสมอปลายนี่แหละค่ะมันคือสิ่งหนึ่งที่สำคัญในความรักระยะทางไกลนะคะข้อที่สองค่ะเพื่อนๆ ข้อความในลักษณะที่เป็นข้อความที่ขอบคุณนะคะซึ่งคำว่าขอบคุณเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องรอให้เขาทำอะไรให้คุณและคุณถึงขอบคุณเขานะคะคุณสามารถใช้ ข้อความเดิมๆหรือการกระทำเดิมๆที่เขาเคยทำให้คุณผ่านมาแล้วแล้วคุณนึกถึงนะคะคุณอยากจะดึงความทรงจำเก่าๆขึ้นมานะคะเพื่อมารีมายความรักของคุณครั้งนี้คุณก็สามารถเอาเหตุการณ์นั้น หยิบยกขึ้นมาส่งข้อความหาเขานะคะแล้วก็ขอบคุณเขาการขอบคุณเขาเนี่ยนะคะมันทำให้เขารู้สึกภูมิใจนะคะรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่เขาเคยทำให้กับคุณนะคะแล้วก็เขาเป็นผู้ชายใช่ไหมคะเพื่อนๆสไตล์และเพศสภาพของผู้ชายเนี่ยนะคะก็คือเป็นการที่ตัวเขานะคะอยากจะทำอะไรให้กับคนที่เขารักตัวเขานะคะจะภูมิใจก็ต่อเมื่อคนที่เขารักนะคะกล่าวชมเชยซาบซึ้งในเรื่องที่ เขาทำให้กับคุณตรงนี้นะคะนอกจากตัวคุณนะคะจะได้รับรู้ถึงสิ่งที่เขาทำให้กับคุณแล้วนะคะการขอบคุณมันยังทำให้ตัวคุณเห็นค่าของสิ่งที่เขาทำให้นะคะข้อสุดท้ายเลยนะคะข้อนี้นะคะเป็นข้อที่ทุกคนนะคะต้องทำนะคะสำหรับความรักระยะทางไกลมันสำคัญต่อจิตใจของคุณทั้งคู่นะคะก็คือการบอกรักและบอกคิดถึงกันบ่อยๆนะคะการบอกรักและบอกคิดถึงกันบ่อยๆสม่ำเสมอนะคะมันจะทำให้ความรักของคุณนะคะ มีความผูกพันมากยิ่งขึ้นนะคะรวมถึงความรู้สึกดีๆนะคะที่คุณมีให้แก่กันนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อความที่เคยผ่านมาแล้วที่คุณเคยใช้แค่คุณปรับในสามส่วนนี้ที่เจนนำมาฝากนะคะคุณก็จะสามารถทำให้เขาตกหลุมรักคุณได้อีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่องของความรักนะคะเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างและจงให้เวลากับความรักดีๆของคุณนะคะและที่สำคัญนะคะเพื่อนๆเราจะใช้ความรักมาพัฒนาจิตวิญญาณซึ่งกันและกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ